ทำไมถึงใช้โรลออนแล้วไม่ถึงเดือนก็ดำคะ
ครับสาเหตุนี้นะครับตอบคำถามง่ายมากเลยครับโรลออนเนี่ยถึงเขาจะทำให้ดำก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆมันก็คงไม่ดำภายในหนึ่งเดือนนะครับอันนี้มันก็เร็วไปครับถึงเราจะกดแรงมันก็คงไม่ดำเดี๋ยวนั้นครับเพราะเนื่องจากว่าผิวบริเวณใต้รักแร้แล้วครับมันมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็มีความชื้นอยู่นะครับอย่างน้อยต้องใช้เวลา สามสี่ เดือนหรือ หก เดือนครับเป็นอย่างน้อยครับค่อยเกิดรอยดำจางๆเกิดขึ้นนะครับกรณีว่าจะแรงจริงๆนะแต่ที่ดำเนี่ยเคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราเปิดโรลออนใช้นะครับแต่ใช้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะคือเตือนเราอยู่ครับอย่างหนึ่งมันจะเริ่มคันยิบๆครับ คันยิบๆคืออะไรครับนั่นคือเป็นอาการที่เราเกิดการแพ้ครับไม่ใช่ว่ากำลังปรับตัวนะไม่ใช่ครับเกิดอาการแพ้เกิดขึ้นแต่เราไม่สนใจครับเรายังคงใช้ในกลุ่มที่เป็นโรลออนตัวนั้นอยู่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าซื้อมาคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะมันก็ไม่ได้อะไรแต่มันก็คันนั่นเกิดการแพ้พอเกิดการแพ้เกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้มันก็คือว่าบ่งบอกว่า ตัวของโรลออนหรือผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ตัวนั้นนะครับมันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมหรือสารอะไรก็ช่างครับที่ทำให้เกิดการแพ้อยู่นะครับดังนั้นถ้าหากเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับหลังจากใช้ครั้งแรกนะครับให้หยุดใช้ครับโดยทันทีครับและเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ตัวอื่นครับให้หยุดใช้หรือถ้าหากจะลองใช้นะครับก็ให้มันหายคันก่อนแล้วลองใช้อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่ได้ทำให้เราแพ้จริงๆค่อยใช้ต่อครับถึงจะไม่เกิดปัญหาครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเจอปัญหาแบบนี้แหละครับก็คือหนึ่งเดือนดำ